วัดร่องขุ่น สุดยอดงานศิลปะที่ชาวจีนนิยมมาเที่ยวชม และความคิดเห็นของชาวจีนที่มีต่อวัดร่องขุ่น สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ชาวจีนได้บรรยายถึงวัดร่องขุ่นไว้ว่า เป็นวัดที่สวยงามและมีมนต์ขลังที่สุดในประเทศไทย เป็นวัดสีขาว ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย จังหวัดเล็กๆในประเทศไทย จริงๆแล้วชื่อที่ถูกต้องของวัดนี้ก็คือวัดร่องขุ่น หรือที่คนจีนรู้จักกันในชื่อวัดหลิงกวง เพราะมันเป็นสีขาวล้วนจึงเรียกกันว่าวัดขาว ผู้สร้างก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินชื่อดังผู้ออกแบบให้เป็นวัดไทยที่สวยที่สุดในโลก เป็นวัดไทยสีขาวบริสุทธิ์ สีเงินวาว มีนกบินอยู่บนชายคา มีพระพุทธรูปยืนบนยอด มีริ้วเมฆไหล มีพระพุทธรูปอยู่ในวัดสีขาว มีผู้ปกครองทุกประเภทในโลกของชาวพุทธ มีปีศาจและผี ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับชีวิตและความตาย ความหวังและความสิ้นหวัง อาคารและประติมากรรมเหล่านี้ สื่อถึงความหมาย แก่นแท้ และปัญญาของศาสนาพุทธ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวจีนกันว่า คิดเห็นอย่างไรบ้างกับวัดร่องขุ่น วัดไทยที่ชาวจีนนิยมมาเที่ยว โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า วัดนี้ให้ความรู้สึกเหมือนแดนสุขาวดี ที่ส่องสว่างด้วยแสงแดด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าคุณเข้าไปในวัด คุณจะสามารถเห็น Star Wars และฮีโร่บนจิตรกรรมฝาผนังในวัด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สวยงามและซับซ้อน ทางเข้าได้อารมณ์เหมือนถนนสู่ยมโลกจริงๆ นี่คือสุดยอดงานศิลปะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเคยไปประเทศจีน ทิเบต ต่างประเทศ ภูฏาน เนปาล และที่อื่นๆ รวมถึงภูเขาทางศาสนาพุทธที่มีชื่อเสียงต่างๆในประเทศจีน วัดขาวเป็นหนึ่งในวัดที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น วัดสีฟ้าที่อยู่ใกล้กันก็ดีมาก และวัดพระหยกในประเทศไทยก็สวยงามมากเช่นกัน วัดขาวก็คือวัดร่องขุ่นนะครับ วัดสีฟ้าคือวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงราย และวัดพระหยกก็คือวัดธรรมมงคล เถาบุญญานนทวิหาร เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร โดยที่นั่นมีพระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกหก เมตร สูง สองจุดสอง เมตรครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แม้ว่าจะเป็นวัด แต่ฉันมองดูแล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นความงามที่หรูหราและฟุ่มเฟือย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเรื่องแปลกที่สามารถถ่ายภาพวัดขาวในวันที่สภาพอากาศไม่ดีได้สวยงาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเห็นมือที่ชูขึ้นพวกนั้นมาสดๆ รู้สึกช็อกมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันได้ยินมาว่าสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของนรก ในขณะที่สีดำเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สุดยอดมาก อยากไปที่นั่น อยากเห็นกับตา วัดร่องขุ่นเป็นสถานที่ฉันต้องไปให้ได้สักครั้ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีข่าวว่าคนจีนทำห้องน้ำสกปรกมากๆ คนจีนจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับอนุญาตแล้ว ว่ากันว่าวัดร่องขุ่นเสียหายหนักมาก โดยแผ่นดินไหวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นที่ฉันไป ฉันเห็นกิ้งก่าตัวใหญ่หลากสีบนต้นไม้ ยังจำไม่ลืมเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ที่นั่นสวยมาก คนเยอะ เดินทางจากเชียงใหม่ไปกลับเจ็ดชั่วโมง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รู้สึกว่าที่นั่นสวยสุดๆ ถ้ามีโอกาสต้องไปให้ได้ มันดูเหมือนแดนสวรรค์ให้ความรู้สึกที่บริสุทธิ์มาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สวยจริงๆ สวยเหมือนงานศิลปะ อยากไปดูเองที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นที่ที่อยากไปอยู่เสมอ แต่ยังไม่เคยได้ไปสักครั้ง คราวนี้ตัดสินใจแล้วว่าต้องไปจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เหมือนอยู่ในฝันเลย คราวหน้าที่ไปเมืองไทยจะไปที่นี่ วัดนี้สวยจริงๆ คิดเหมือนฉันไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันสวยงามจริงๆ ทำให้ผู้คนตกตะลึงอย่างสุดจะบรรยาย เหมือนฉากในภาพยนตร์ สร้างได้งามขนาดนี้มันน่าอัศจรรย์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หน้าวัดมีความน่ากลัวเล็กน้อย เหมือนทางเข้านรก แต่ด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังและโดเรมอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตะลึงเลย ฉันคิดว่ามันเป็นฉากในเกมซะอีก อยากไปดูของจริง สถาปัตยกรรมวัดนี้สวยมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นอกจากวัดขาวที่โด่งดังในเมืองไทย ก็ยังมีวัดดำอีกด้วยนะ เป็นงานศิลปะที่สวยงามมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ตะลึงจริงๆ สุดยอดการสร้างสรรค์ มันสวยงามและน่าตกใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สถาปัตยกรรมที่นี่เป็นงานศิลปะอย่างแท้จริง ถ้ามีโอกาสก็ควรไปให้ได้สักครั้ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงาม ประติมากรรมประณีตมาก ฉันคิดว่ามันสร้างได้ยาก และคงใช้เวลานาน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า รู้สึกว่าสวยจนทะลุจอเข้ามาเลย อยากเห็นด้วยตาตัวเองมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สวยมาก ตัววิหารของวัดร่องขุ่นดูอลังการ หากมีโอกาสต้องไปให้ได้เลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันยังคงทำงานล่วงเวลาในวันหยุดสัปดาห์ อิจฉาคนที่ได้ไปเที่ยวที่นั่นเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สวยเกินไป ฉันคิดว่ารูปนี้จะมีแค่ในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น มีวัดที่สวยงามขนาดนี้จริงๆหรือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แค่เห็นรูปยังตะลึง ฉันอยากไปดูของจริงที่นั่น สงสัยจะได้ไปเที่ยวที่นั่นจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาคารศิลปะที่งดงามขนาดนี้ ทำให้ฉันตกตะลึง วิหารขาวที่ขาวสะอาดไร้ที่ติ เป็นงานศิลปะชั้นยอดที่น่าตกตะลึงจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ดูแล้วใจสั่น ทริปเมืองไทยต้องมาแล้ว วัดร่องขุ่นสวยงามมาก ฉันต้องการเช็คอินที่นั่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนฉันไปประเทศไทย ฉันตกตะลึงกับความงามของเชียงใหม่มากๆ และวัดร่องขุ่นก็สวยงามมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันน่าตกใจจริงๆ ฉันอยากไปดูของจริงมาก สถาปัตยกรรมมีความเป็นศิลปะ ฉันอยากไปสักครั้งถ้ามีโอกาส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วัดที่น่าไปเที่ยวที่สุดในประเทศไทย มันส่องสว่างด้วยแสงแห่งสวรรค์ภายใต้ดวงอาทิตย์ วัดร่องขุ่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมและทำความเข้าใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ของจริงสวยขนาดนี้เลยเหรอ รู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาสวยเกินไปหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุดในประเทศไทย ควรค่าแก่การเยี่ยมชม มีเอกลักษณ์ทางศิลปะงดงามมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันสวยงามและงดงามมาก น่าตกใจจริงๆ มีความรู้สึกเหมือนว่าวิญญาณจะออกจากร่าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยากขอพรให้โชคดีมีความสุข ในวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จัง วัดที่น่าเที่ยวของเมืองไทยวัดนี้ ฉันอยากไปมากๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า วัดร่องขุ่นในประเทศไทย น่าหลงใหลมาก ทั้งวัดเต็มไปด้วยรูปแบบที่ทันสมัย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรต้องไป เป็นสถานที่ที่สวยงาม คุ้มค่าแก่การเข้าชม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พระอุโบสถมีความวิจิตรงดงาม และภูมิทัศน์ที่สวยงามเปล่งประกายด้วยแสงแห่งสวรรค์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่ที่น่าตื่นตะลึงที่สุดก็คือวัดขาวในจังหวัดเชียงราย วัดขาวมีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหลิงกวง เต็มไปด้วยรูปแบบที่ทันสมัย ภายนอกของวัดตกแต่งด้วยเศษกระจกที่ส่องสว่างแสงอันศักดิ์สิทธิ์จากดวงอาทิตย์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วัดนี้คือวัดที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย มันคืองานศิลปะขั้นสูง มันคุ้มค่าที่จะไปอีกครั้ง เมืองไทยน่าเที่ยวจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเจอนิ้วที่ทาเล็บสีแดงหรือเปล่า ศิลปินตั้งใจทำหรือมีคนแอบไปทาไว้ เล็บแดงนี้จะอยู่บนเส้นทางนรกขภูมิ จะมองเห็นเป็นนิ้วที่ทาเล็บสีแดง ซึ่งเป็นการตั้งใจทำขึ้นมาให้เห็นว่านั่นคือมือของผู้หญิงนะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า วัดสามสี สีดำ สีขาว และสีน้ำเงิน มีความโดดเด่นมาก เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า งานแกะสลักหินเหล่านี้เหมือนจริงมาก แต่ก็ดูน่ากลัวเล็กน้อย อยากไปเช็คอินวัดขาวที่เมืองไทยจัง และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า ในเชียงรายมีวัดดำ วัดขาว และวัดน้ำเงิน แต่มีเพียงวัดสีน้ำเงินเท่านั้นที่เป็นวัดจริงๆ วัดขาวไม่ใช่วัดที่แท้จริง แต่เป็นงานศิลปะขนาดใหญ่ วัดดำเป็นอาคารที่ซับซ้อนสร้างด้วยไม้สัก เจ้าของเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทย มีผลงานและของสะสมส่วนตัวมากมาย ถ้ามีโอกาสควรต้องไปให้ครบทั้งสามที่ วัดขาวก็คือวัดร่องขุ่นนะครับ วัดดำก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี วัดสีน้ำเงินก็คือวัดร่องเสือเต้นในจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเป็นสีน้ำเงินทั้งวัดเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวจีน ทั้งที่เคยมาและไม่เคยมาเที่ยววัดร่องขุ่น วัดที่เป็นงานศิลปะขั้นสูงของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์และนอกจากนี้ยังมีวัดสีฟ้า วัดสีดำ ที่ชาวต่างชาติล่ำลือกันด้วย โดยในช่วงหน้าหนาว วัดร่องขุ่นยังมีการจัดแสดงแสงสี ที่เรียกว่าวัดร่องขุ่น Light Fest เป็นการโชว์มัลติมีเดียระดับโลก สูงเท่าตึกสี่ชั้น นอกจากนี้ยังมีการแสดงม่านน้ำ พร้อมปริศนาธรรม แฝงแง่คิดคำสอนทางพระพุทธศาสนา สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ